ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาฉีดวัคซีนเข็มสอง ของซิโนฟาร์มนะครับ ที่โรงพยาบาลประจวบนะครับ วันนี้ก็มีผู้คนมาฉีดวัคซีนกันเยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆ ก็ ถือว่า เป็นอะไรที่ เป็นประสบการณ์ช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ ในเรื่องของ การ ฉีดวัคซีนนะครับ ในช่วงที่มี โรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เชื้อโรคมาอยู่ใกล้ตัวพวกเราแล้วครับ ต้องไม่ประมาทดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ แล้วก็มีความรู้เรื่อง สมุนไพรไทยนะครับ แล้วก็ ด้านเภสัชยารักษาโรคนะครับ เรื่องความเป็นกรดเป็นด่างของเลือด ดูดีๆ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนปลอดภัยนะครับ